แล้วนี่ก็
หนังยางอยู่ที่ตู้นู่น
เราจะมาตัดแต่งก็คือเด็ดรากออกอย่างนี้เนาะ
รากเกออก
เด็ดรากออกแล้วเราก็เอาแต่ยอดอ่อน กับนี่ไป จิ้มกับน้ำพริก ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมไม่มาเสียเวลานั่งเด็ดรากเนี่ย ผมล้างๆจุ่มจุ่มน้ำรับประทานโลด
นั่งล้างจุ่ม
<laughs> จุ่มน้ำรับประทานโลดนะครับ แบบง่ายๆนะครับ
แบบง่ายๆแต่ทุกวันนี้เรา
<laughs> ทำทำเราต้อง
ทำให้
ทำ
สะอาดดูดีก่อน
ทำขายทำอะไรต้องทำให้ดูดีเนาะ
ทำขายนั่นแหละ ต้องทำให้ดูดีก่อนแต่งออกมาก็จะได้สวย
ครับ แล้วเนี่ยผมจะดูที่เด็ดรากแล้วเอามาแช่ในน้ำเย็นต่ออีกนะครับแช่ในน้ำใสเนาะ นี่นะครับ พอแช่ในน้ำใสเนี่ยเห็นไหม เราก็เริ่มเห็น นี่นะครับยอดเขาอวบ
ทำอะไรกัน
นี่เขาสั่งผักแว่นไปประจวบ
ฮะ
ๆยอดเขาอวบๆ
เอาผักแว่นไปประจวบให้ป้าน
ไปไปจวบ โอ้ ทางเว้นนี่เดินทางไกลเลย
เดินทางไกลเลยเนาะ
ไป
พอ
เสีย
ทั่วเลย
หญิงก็ไปมาแล้ว
นี่ ได้ขี่เครื่องบินด้วยของแว่นนี่ไม่ใช่ธรรมดา
แล้วรอดูตอนแพ็กเกจจิ้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวตาแดงตอนนี้ตาแดงก็กำลังเตรียมใบตองนะครับเตรียมใบตองที่จะ ทำเป็นแพ็กเกจจิ้ง
อืม
เพื่อที่จะส่งมอบให้ลูกค้าต่อไปนะครับลูกค้าเป็นใครนะครับวันนี้
อ่ะ
เห็นคุณนายแล้ว
ลูกค้าก็คือ ลูก
ลูกค้าก็มาสั่งผักแว่นอีก
พวกคุณคุณนาย
ลูกค้าก็คือ
เฮ้ย เฮ้ยคุณชายลันทมเองด้วย
คุณชายลันทม
ขาไกลก็จะเยอะ
เฮ้ย
มันเคยเต้
ซื้อฝากพี่ฝากน้อง
ไงแน่นะ
ลูก
เต้
มันเคยแต่ใจ
ลูกค้าก็คือตากล้องที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ
เต้
ยุ่มเซล
ก็
ยุ่มเซลยุ่มเซลมาไง
บัตรไหม
มา
เพื่อทีนตัวเฮา
อุ้ย
นี่อาทิตย์ตัวน้องลงประมาณไงเฮ้ย
ไงเมื่อแต่ไงวิ่งซ้อมนะ
อาทิตย์น้อยอาทิตย์ตัวน้องเหรอ
แล้วตอนนี้เราก็จะ
ตัวเฮาเปียเตรียนมาไอ้โมปีจรีไงวิ่งซ้อม
มัดเป็นมัดนะครับ มัดที่บาททุ่มนี่
ฮะ
มัดที่บาทปะนี่ทุ่มปะนี่
ก็พลึกแล้วถ้าใส่อาทีนมวยทีน
อ่า
ทำไมมันใหญ่จัง
นี่หายทั้งคืนเอาโทรศัพท์น้องไปด้วย
โอ้บ้านนอกเราเนาะ เราขายแบบพอเพียงแบ่งกันกิน
มัดสิบบาท
แบ่งแบ่งกันกินเนี่ยขายแบบพอเพียง
นี่เก็บหมดแค่นี้นะ
อันอันนี้มัด
เฮ้ย ไอ้นี่เก็บให้ไปก่อนครับเนี่ยดอกเบี้ย
อันนี้มัดมัดนี้
อันนี้แจกมือกล้อง ทีนี้เขาสั่งอีกสองร้อย
ชั่ว
อืมนี่
นั่งความบ้านเต้
มัดนี้
เอาป้าได้ขวัญแล้วบ่
โอ้ยไม่เอาแล้ว
มันเขาเขาเลิกแล้วเขาหยุดเข้าพรรษาแล้ว
เข้าพรรษากันแล้วดิ
เรื่องอะไรจะอยู่ข้าพรรษาเดินแล้วมันหก
มัดนี้กินหนึ่งมื้อได้นะครับมัดนี้
คนอะไรอยากสายพินเคยจะหยุดเล่า
บ้านนอกเราเราต้อง
อืมหยุดทำไมล่ะ
แบบแบ่งกันกิน
อืม
เราขายแบบพอเพียง
เดี๋ยวได้ป้าเด้อ เดี๋ยวได้พ่อกัน
เออนี่ไอ้หายลูกชายนี่พ่อมันจะฟันหัวให้ขาดตายไปก็มันฆ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวคอยดู
บัตรอ่ะอ่า
อันนี้คือแพ็กเกจจิ้งแล้วก็เอาไปใส่ถุงอีกรอบหนึ่งเหรอแต่แดง
น้องแสดง
ครับ
ไป
เดี๋ยวได้คุยกันครับ
เดี๋ยวก่อนเหลืออีกหน่อยนึง อันนี้เราก็มาแต่งหัวให้ดูดีสักหน่อย
แล้วแล้วแล้วเอามาตัด ตัดโคน
เอามาตัด
นี่นะครับ อยากกินผักแว่นก็มาบ้านน้องตะคมนะครับมีผักแว่นปลูกนะครับ
นี่ นี่ไหมดูดีไหมสวยไหม
นี่จะอยู่ได้นาน
อืมเห็นไหมเนี่ย
อืมเอาไปจุ่ม อ่าได้เลยกำนึงนี่ไปถึงกรุงเทพหัวหินก็ไม่เป็นไรนี่นะ
อ๋อ อ๋อ แพ็คไปแบบนี้เลย
ครับนี่ครับ
โอ้ โอ้ไปยังไงก็
ครับ
เดี๋ยว
อันนี้ไปอมน้ำแล้วทีนี้พอไปถึงหัวหินปั๊บยอดจะขาวจั่วมันจะแตกรากใหม่
รอดใช่ไหม ไปชลบุรีจอ
อ่าชลบุรี
อ๋อ
แล้วแล้วรากแตกใหม่ก็จะขาวจั่วเลย
แต่ แต่แดงแต่แดงจำสับสับสนนะครับ
เออพูดถึงไปไกลๆแต่ว่าเนี่ยมันจะออกรากใหม่ขาวจั่วเลยครับไป
อ๋อ แต่อันนี้ไม่ได้ไปชลบุรีอันนี้ไปบ้านน้องกงใกล้ๆนะครับ
เออน้องกงครับอืม ไม่พูดถึงในถุงแล้วเนี่ยไปถึงประจวบก็ไม่เป็นไรเพราะเราทำอย่างนี้
อ๋อไปถึงประจวบไม่เป็นไรอ๋อ
ครับ
ขอให้ขึ้นเครื่องบินไปใช่ไหม
ครับนั่นแหละ
รถด่วน
ต้องด่วนหน่อยนึง
ต้องดวนเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวเหลืออีกกำหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะรีบเอารถไปคืนพ่อแล้วจะได้เอาอันนี้ไปฝาก
อืมใกล้ยังเหลือหน่อยนึงมั้ง
เพื่อนนะ
เดี๋ยว
พอแล้วมั้ง
ครับ
หน่อยนึง
ไป
แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปแค่นี้ก่อนเนาะก็ได้เห็นแล้วว่าวิธีแพ็กเกจ
อืม
จิ้งเป็นยังไงตัดแต่งเป็นยังไงก่อนที่เราจะรับประทานเราก็ล้างน้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับใช่
ตอนนี้ เราก็ล้างไปสองรอบแล้วนะครับคือล้างน้ำขุ่นออกแล้วก็ล้างน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งคือตอนตัดแต่ง
อ่าเรียบร้อย
คลิปนี้ก็แค่นี้ก็นะครับ
อืม
มาบ้านทีไรก็มาอาศัยถ่ายคลิปหน้าผักแว่นแต่ตาแดงนี่แหละ
นั่นใช่ไหมครับเนี่ยสดกู้เลย
สามครั้งแล้วมั้ง
สามแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
อืม